อุ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
ไม่คือจิ้มปุ๊บกึกออกมาเลยอะ
ต้องใช้เนี่ยใช้แนวนอนก่อนนะ แล้วก็ค่อยใช้แนวยาวมันถึงจะง่ายแนวยาวไม่ค่อยมีแรง
ไม่แต่มันปึ๊กออกมาเลยนะ อ้าว
ระวังหายนะเว้ย <laughs> น็อต
อ๋อเข้าใจแล้วว่าเครื่องมือมันดียังไง
ใช่ปะป๊อก
ไม่
ป๊อก
คือแหย่ปุ๊บยังไม่ออกอะไรสักแอะเลยอะ
เออ
ออกมาแล้วอะ
แล้วก็เอาด้านยาวรัวเลยใช่ไหม
รัวเลยทีเนี้ย
ถ้าไปซื้อ ไอ้ตรงท้ายมันไม่มีบอลน่ะมันลำบาก
อันนี้ผมขันแน่นนะไอตัวเนี้ย <laughs> เข้าใจแล้ว
ต้องซื้อแล้วฮะ โคเคนต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
นี่มาไม่ได้มาโดนป้ายยาชัดๆเลยนะ
เออ มันทำให้เราง่าย
นี่เดี๋ยวจะรอเนี่ยอันนี้โคเคนใช่ไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวผมปลดไอ้นี่ออกกัน โอ้โหโคตรเนี้ยมอ่ะ
พี่ว่าออฟก็ขันแน่นพอสมควรอยู่นะ <laughs> เอาล่ะครับตอนนี้ออฟไบค์แคร์กำลังทำน็อตขาด <laughs>
โอ้
งานใหญ่มาแล้ว